ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่สามสิบ ของเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบหก วันนี้ฝนเริ่มเบาบางลง ฝนเริ่มตกหนักมาตั้งแต่ตีสาม นี่ก็เป็นช่วงฤดูฝน ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ดีหน่อยฝนตกฟ้าไม่ร้องนะ แค่ได้ก็ฝนตกไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะ วันนี้จะพาท่านผู้รับชมท่านหลายมาศึกษา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่อง การไม่รักษาจิตกับการรักษาจิต เราจะทำยังไง จะเอาจิตไปรักษาอะไรถึงจะไม่ทุกข์ และจิตนี้ถ้าไม่รักษามันจะมีทุกข์ ภาษาบาลีที่พุทธเจ้าทรงตรัสแปลเป็นภาษาไทยว่า จิตที่ เศร้าหมองเนี่ยย่อมมี ทุกขติเป็นที่หวัง ถ้าจิตไม่เศร้าหมองย่อมมีสุคติเป็นที่หวัง จิตที่คุ้มครองดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ จิตที่ไม่คุ้มครองดีย่อมนำทุกข์มาให้ วันนี้เรามาศึกษาประเด็นนี้ จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบเจ็ดกล่าวไว้ตอนหนึ่งถึงการไม่รักษาจิตหรือการรักษาจิต พระองค์ทรงตรัสกับคฤหบดีเปรียบเทียบว่า จิตนี้เป็น เมื่อไม่มีการรักษาเนี่ย เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายก็คือกายนี่แหละ วจีก็คือวาจาคำพูดมโนก็คือใจ เมื่อไม่ได้รับการรักษา เมื่อไม่มีการรับไม่ได้รับการรักษาพระองค์ก็ทรงตรัสว่า ก็มีสภาพเปียกแฉะนะ กายกรรมมโนกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยเปียกแฉะ เมื่อกายกรรมมโนกรรมเปียกแฉะนะก็มีสภาพบูดเน่า นะ กายกรรมวจีกรรมมีสภาพบูดเน่าก็ มีการตายไม่งดงามมีการทำกระไม่งดงาม เรียกว่าตายแบบเศร้าหมองตายแบบทุรนทุรายเห็นไหมฮะ แล้วพระองค์ก็ทรงเปรียบให้เราได้ทราบอีกว่าเปรียบเหมือน เรือนที่มุงบังไม่ดี หน้าฝนนี่นะถ้าใครมุงบ้านไม่ดีฝนจะรั่วใส่นะ พระองค์ทรงตรัสว่ายอดหลังคาก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา เรือนที่มุงบังไม่ดีนะ ก่อนก็ไม่เป็นได้รับการรักษาฝาเรือนก็ไม่ได้รับการรักษา อกนะอกไก่ ก็เปียกชื้นก่อนหลังคาก็เปียกชื้นฝาก็เปียกชื้นนะ อกไก่ก็ผุเปื่อยก่อนหลังคาก็ผุเปื่อยเรือนก็ผุเปื่อย คฤหบดีฉันใดก็ฉันนั้นแหละจิตเมื่อไม่ได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันว่าไม่ได้รับการรักษา มีการตายที่ไม่งดงามมีการทำการะที่ไม่งดงาม อันนี้แสดงถึงคนจะตายเนี่ยถ้าไม่รักษาจิตโยมมันทุรนทุราย อาตมาเคยไปอยู่กับกลุ่มผู้ ติดเชื้อเอดส์นะในสมัยเมื่อประมาณ ปี สี่ สี่ ปีตั้งแต่ปีสองแปดสองเก้า นะมาเรื่อยๆจนถึง สามศูนย์สี่ศูนย์นะก็อยู่กับกลุ่มผู้ติดเชื้อ สมัยก่อนนั้นโรคที่น่ากลัวก็คือโรค เอช ไอ วี คือโรคเอดส์ ก็เหมือนเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาโรคโควิดใช่ไหมเราก็ว่ากลัวกัน ตอนนั้นที่อาตมาก็ เปิดวัดให้ ผู้ติดเชื้อเอดส์เนี่ย ให้ไปพักพิงอาศัย แล้วก็บำบัดรักษาด้วยสมุนไพร ในสมัยนั้นก็มียาสมุนไพรที่วัดลาดหลุมแก้ว ได้เอามาให้ถวาย ถวายมาแล้วก็เอาให้ดูแลผู้ป่วย ก็แต่ส่วนมากมันก็จะติดเชื้อวัณโรคติดเชื้ออื่นๆเข้ามาแทรก ก่อนจะตายบางคนก็ตายกับมือก็มีมาก็จับมือแล้วก็บอกว่า พยายาม มีจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่าไป นึกถึงความเจ็บปวดที่มันมีทางกายมากนะให้อยู่กับลมหายใจ พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้อย่างเงี้ย เขาก็ทิ้งกายทิ้งความปรารถนาอยากจะมีชีวิตอยู่อะไรอยู่แล้วเพราะว่า ทำยังไงก็มันจะไม่รอดอยู่แล้วกายนี้นะก็มาเกาะลมหายใจ ตายแบบอาการสงบนะบางคนอาการสงบเหมือนคนนอนหลับก็มีนะ แต่บางคนก็ทุรนทุราย ร้องไห้หาพ่อหาแม่อะไรไม่รู้สารพัด เราบอกยังไงบริให้อยู่กับลมก็ไม่อยู่เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเขาเปียกแฉะนะ ไม่ได้รับการรักษาการตายก็ไม่งดงาม หน้าตาก็บูดเบี้ยวปากถลนตาถลึงอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเป็นที่มา พระองค์ทรงเปรียบเหมือนบ้านนี่แหละถ้ามุงบังไม่ดีนะบ้านหลังนี้ก็ จะผุพัง ก็ทรงไล่มาเลยตั้งแต่ว่าเนี่ย เมื่อกรหลังคาเนี่ย ไม่ได้รับการรักษาเนี่ย ฝาเรือนเอ่ย อกไก่เอ่ยเนี่ยกรเอ่ยมันก็ จะผุพัง เมื่อฝาเรือนผุพัง นะไปจนถึงอกไก่ไปถึงกรหลังคาไปจนถึงฝาเรือนผุพัง เรือนนี้ก็ พังแน่นอนนะ พระองค์ก็ทรงตรัสนี่แหละคหบดีฉันใดก็ฉันนั้นแหละ เมื่อจิตไม่ได้รับการรักษาก็ เป็นอันว่าจิตนี้ มี สภาพที่บูดเน่ามีสภาพที่เปียกแฉะบูดเน่านะ เมื่อมีสภาพเปียกแฉะบูดเน่าการทำกาละหรือการตายก็ไม่งดงาม นี่เป็นเรื่องสำคัญ บางทีเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราอยู่กับคนตายนะ หรืออยู่กับพ่อกับแม่ หรือใครก็ตามที่ใกล้จะตาย เราอย่าไปร้องไห้แต่ตั้งสติให้นำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปบอกเขาว่า แม่พ่อให้มีสติอยู่กับลมหายใจ เอาเท่านี้แหละเพราะว่าคนใกล้ตายเนี่ยก็บอกพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอินทรีย์เขาแก่รอบมาก เขาจะทิ้งกายละเพราะว่ากายนี้มันแตกสลาย รักษาก็ไม่ได้เยียวยาก็ไม่ได้เขาจะละความอาลัยในเรื่องของกาย ก็จะเกาะอยู่กับลมหายใจ ถ้าเขายังไม่ได้อะไรมากอย่างน้อยก็ได้โสดาบัน นะโสดาบันสกทาคามีไปถึงอนาคามีอย่างเงี้ย ก็ถือว่ารู้แล้ว นั้นเราทั้งหลายอย่าไปร้องไห้พอร้องไห้ปั๊บก็จะดึงจิตของเขานั้น มาผูกพันห่วงใยกับลูกกับหลานอันนี้ก็จะได้รับทุกขติอีก เมื่อจิตเขาเศร้าหมองเนี่ย การจะได้อัตภาพจึงไม่แน่นอน ได้ นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างมนุษย์บ้าง ซึ่งมันไม่เที่ยงแท้อย่าคิดว่าจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดียวพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่เที่ยงแท้ เหมือนกับเราโยนไม้ขึ้นไปบนอากาศ โยนไม้ขึ้นไปบนอากาศแล้ว เวลาไม้มันจะลงมาเราจะสั่งได้ไหมว่าไม้นี่ตรงตรงเอาตรงโคนลงตรงเอาทางปลายลงหรือเอาตรงตรงกลางลงเห็นไหม พอเราโยนขึ้นไปบนอากาศเนี่ยไม้จะลงทางไหนนี่ไม่มีใคร สามารถกำหนดได้เลย เหมือนกันนะชีวิตที่ไม่ได้ฝึกจิตที่ดีแล้วเนี่ย กำหนดทิศทางไม่ได้ พระเจ้าจึงสอนว่าเนี่ยให้ฝึกอานาปานสติหรือมีสติอยู่กับลมหายใจนี่แหละ ให้บ่อยๆ เมื่อเราฝึกมากๆบ่อยๆเวลามีความทุกข์ความ เดือดร้อน ก็จะอยู่กับลมได้ดีจิตก็จะไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตไม่ฟุ้งซ่านกายวาจาก็ไม่ฟุ้งซ่านกายก็จะไม่ฟุ้งซ่าน มันจะรักษาไปตามลำดับอย่างนี้นะ อันนี้คือวิธีรักษาจิต การรักษาจิตก็เท่ากับการรักษากายนั่นเอง เห็นไหมฮะ นั่นในวิชาทางพุทธศาสนาเนี่ย สอนให้รักษาจิตอย่างนี้ รักษาวาจาอย่างนี้ รักษากายอย่างนี้ไม่เหมือนทางโลก ทางโลกไม่ได้สอนให้รักษาจิต สอนแต่ให้รักษากาย เห็นไหมฮะ สอนให้กินอาหารอย่างนั้นอย่างนี้นะ รู้จักวาจาพูดครับผมอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมฮะ แต่ไม่ได้สอนฝึกจิตให้มีเมตตา ตั้งมั่นอยู่ในธรรมในศีลในความดี ในสังคมไม่ได้สอนลักษณะอย่างนั้น สอนลักษณะแบบเอาเป็นเอาตาย บางคนก็สอนลูกผิด นะใครมาตี ใครมาตีเจ้าเจ้าก็ตีตอบเลยอันนี้ก็ยิ่ง ไม่ระงับด้วยการผูกเวรจองเวรเห็นไหมครับ แต่หลักพุทธศาสนาเนี่ยใครมาด่าเราเราก็ไม่ด่าตอบ เขาเกลียดเราเราไม่เกลียดตอบอย่างเงี้ย เมื่อเราไม่เกลียดไม่ ทำตอบเนี่ยเราก็จะเป็น เป็นคนที่ ไม่มีบาปกรรมติดอย่างเงี้ย ทีนี้การรักษาจิตเนี่ย ใน จิตเนี่ยมันมีชื่อคำว่า จิตก็ใช่มโนก็ใช่ วิญญาณก็ใช่ คำว่าจิตตัวเดียวเนี่ยมีทั้งหมดสามชื่อนะที่พระเจ้าทรงตรัสว่า จิตก็ใช่มโนก็ใช่วิญญาณก็ใช่ จิตมโนวิญญาณนี้ไปเกาะฝังกับสิ่งใด นั่นแหละคือภพนั่นแหละคือชาตินั่นแหละคือที่เกิด หลังจากการตายของ ร่างกายนี้ ทีนี้เราเราจะทำยังไงล่ะพอถึงใกล้ตายเนี่ย พระเจ้าสอนว่า สอนหมู่ภิกษุนะมีอยู่ อย่างเช่นสอนภิกษุ ชื่อว่าติสสะ รูปหนึ่งครับนะปูติกะอีกนะหรือภักขุนะ ปูติกะนี่ก็ ร่างกายเนี่ยญาติโยม เป็นตุ่ม ตุ่มปูดขึ้นมา เต็มตัว ใหญ่เท่าผลมะตูมมาโยมลองคิดดูตัวเราเนี่ย มันเต็มไปด้วยตุ่มปูด เน่าพอตุ่มนี่เน่าแตกตุ่มอื่นก็ขึ้นมาขึ้นมาอย่างเงี้ยเต็มตัว จนไม่มีใครอยากไปดูแลเพราะว่าเหม็นเน่า ใกล้ตายพระเจ้าก็ส่งไป ไปหา ส่งไปดูแลรักษาจนหมู่ภิกษุบอกว่า ไม่ต้องพระองค์ไม่ต้องพระเจ้าข้าหม่อมฉันจะช่วยทำอย่างเงี้ย พระเจ้าก็ต้มน้ำร้อนไปประคบตุ่มไปประคบ จานเจ็บปวดแล้วหลังก่อนจะตายพระเจ้าก็ตรัสว่านี่แหละปุติกะ ขอให้เธอเห็นว่ากายนี้แหละเป็นรังแห่งโลกเป็นรังหัวฝีเป็นเหมือนลูกศร เป็นของเสียดแทงเป็นเหมือนของยืมเขามาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ขอให้เธอจำคำนี้ไว้แล้วมีสติ ตั้งมั่นอยู่กับ ลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย ภูติกะ ทำตามที่พุทธเจ้าบอกนะ ได้เป็นพระอรหันต์เลย ทิ้งอารมณ์ที่จะเจ็บปวดทิ้งอารมณ์ที่อยากจะหายอยากอะไรนะไม่เอาแล้ว เพราะว่าถึงระดับนี้แล้วคงไม่สามารถที่จะ กลับมาเป็นคนยืนพูดได้อีกแล้วก็ทิ้งเลยอย่างเงี้ย ทีนี้ในปัญหาของเรามันก็คือเมื่อกายแตกนะ จิตมโนวิญญาณมันยังไม่แตกเพราะ ช่วงขณะที่กายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยกายก็ปรุงแต่งใช่ไหม อย่างเช่นตาเห็นรูป กายก็ไปเกาะจิตก็ไปเกาะที่รูปเมื่อจิตเกาะที่รูปมันก็เกิดทำข้อต่อไปคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆใช่ไหม นี่ไง เมื่อจิตไปเกาะความพอใจปุ๊บภพชาติก็จะเกิด นะ แต่พระเจ้าให้เห็นอุเบกขาลม ให้วางเฉยๆไว้ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยโอกาสจะ ได้โสดาบันสกทาคามีหรือพระอรหันต์ก็จะมีอย่างเงี้ย แต่ธรรมดาของเราทั้งหลายญาติโยมผู้ที่ไม่ได้รับฟังธรรมเนี่ยเราจะเกาะแล้วก็ คิดแน่นยึดติดอย่างเงี้ย อันพระเจ้าก็สอนให้ปล่อยวางนั่นเอง ก็เมื่อกายนี้ถึงคราวมันจะแตกแล้วมันก็ต้องแตกใครจะไปยื้อยับอะไรมันได้ ก็เหมือนฝนจะตกมาเนี่ย แต่จะสั่งว่าฝนจะตกมากนะตกน้อยๆตกพอดีไม่เป็นหรอก ฝนจะตกก็เรื่องของฝนนะเหมือนคนแก่เจ็บตายเนี่ย ใครจะไปสั่งได้ตัวเรายังสั่งแล้วไม่ได้เลยโยมขอว่าอย่าเจ็บกายมันก็เจ็บ ขอว่าอย่าแก่กายมันก็แก่นะขอว่าอย่าตายมันก็ตาย เราเนี่ยตายมาโดยลำดับทั้งที่ยังไม่ตาย ในภาษาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเราตาย มาแล้วโดยลำดับตายจากความเป็นเด็ก ตายจากความเป็นหนุ่มตายจากความเป็นคนกลางคน แล้วก็มาถึงคนแก่แล้วก็จะตายแบบไม่เหลือเลย อันนี้เราก็ตายมาลำดับแล้ว <coughs> นะคือตายยังกายนี้ยังไม่แตกเราก็ตายนะ หรือเราตายไปกายนี้ก็ตายแต่ว่ากายตายจิตสิมันยังไม่ตาย พระเจ้าทรงตรัสว่า กายแตกจิตมโนวิญญาณไม่แตกก็ยังวนเวียนเกาะอยู่ เกาะตรงไหนไปเกาะตรงที่ขณะที่กายกับจิตยังมี ชีวิตอยู่นั่นแหละไปเกาะฝังอันใด พระเจ้าก็ต้องสอนมันจะไปเกาะฝังเรื่องอดีตหนึ่ง เรื่องอนาคตหนึ่ง เรื่องปัจจุบันหนึ่งจิตก็ไปเกาะอย่างนี้แหละเกาะไปเกาะมา แล้วไม่รู้ว่าวาระของกายแตกสลายตรงไหนแล้วจิตไปหยุดเกาะตรงไหน อันนี้แหละสำคัญ ถ้าจิตไปหยุดเกาะเรื่องความตนีหวงกั้นคิดถึง หรือความเกลียดชังอันเนี้ย ก็จะได้อัตภาพใหม่ที่ไม่ดีอย่างเงี้ย ถ้าจิตไปเกาะฝังเรื่องบุญเรื่องทานเรื่องศีล เรื่องช่วยเหลือ แบ่งปันเรื่องเมตตาอันนี้ก็จะได้ไปเกิดเหมือนกันแต่ไปเกิดในกลุ่มอาจจะ เป็นเทวดาหรือมนุษย์บ้างอย่างเงี้ย แต่ถ้าไปเกาะเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทห้ำหั่นฆ่ากันทิ่มแทงกันอันนี้ไปฝ่ายนรกสเดชานเห็นไหมฮะ ฉะนั้นช่วงหลังการตายเนี่ย พระเจ้าว่าให้เอาจิตเกาะลมหายใจเนี่ยดีที่สุด นะ หลายคนอาตมาไปบอกอย่างนี้ คนกำลังดิ้นทุรนทุรายแล้วก็บอก ให้มีสติอยู่กับลมหายใจพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ บางคนหยุดเลยหยุดทุรนทุรายเลยฟังเลยอย่างเงี้ย เอาสติเกาะลมหายใจไว้นะอย่าไปคิดอะไรเรื่องอดีตอนาคตไม่ต้องไปคิดถึง ให้อยู่กับลมหายใจอันนี้แหละทางพ้นทุกข์อย่างเงี้ย เนี่ยเขาเกาะกับลมหายใจปุ๊บเนี่ยมันจะ พอกายแตกเนี่ย จิตมโนวิญญาณเนี่ยเกาะกายไม่ได้ ภพที่จะเกิดต่อไปมันไม่มีเพราะมันเกาะลม ลมมันก็เป็นความรู้สึกเกิดดับเร็วอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีรักไม่มีชัง พุทธเจ้าตรงนั้นแหละจะจะทำให้ได้อนาคามีนะถ้าเราเจริญอานาปานสติดีๆนะ ก่อนตายอาจจะได้ ถ้าเรายัง ละสังโยชน์ไม่ครบก็จะได้อนาคามี หรือถ้าเราละสังโยชน์ห้าได้ก็ได้โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลอรหัตมรรคอรหัตผลก่อนตายก็มีนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษา จิตเราเนี่ยญาติโยมทุกวันเนี่ยที่มันทุกข์ยากเนี่ย เพราะเราไม่ได้คุ้มครอง ไม่ได้คุ้มครองจิตให้อยู่ตามที่พระเจ้าสอน เราปล่อยจิตไปทางไหนไปทางตาบ้างทางหูบ้างทางกลิ่นบ้าง ทางรสบ้างทางลิ้นเนี่ย หรือทางกายบ้างทางใจบ้างเห็นไหมฮะ เมื่อเราปล่อยจิตไปอย่างนี้แหละ เราก็ไม่ได้รักษาจิตเลย เห็นไหมเมื่อไม่รักษาจิตจิตก็เศร้าหมองวันวันหนึ่งก็โอ้เต็มไปด้วยเรื่องของคนอื่น ไม่รู้สึก เจ้าของไม่รู้สึกตัวเลยว่า วันหนึ่งหนึ่งเราหายใจเข้าหายใจออกกี่ครั้งไม่รู้เลย นี่เป็นเรื่องสำคัญ จึงอยากจะฝากญาติโยมนะผู้ที่รับชมทุกท่าน ได้กลับมารักษาจิต วิธีรักษาจิตของพระพุทธเจ้าก็คือพยายามทิ้งอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็เอาลมหายใจเข้านี่แหละ หายใจเข้า ยาวก็ให้มันรู้ว่ามันยาว ออกยาวก็ให้มันรู้ว่ามันออกยาว เข้าสั้นก็ให้มันรู้ว่าเข้าสั้นออกสั้นก็รู้ว่ามันออกสั้นถ้าเห็นอย่างนี้ชัดแล้วก็ ทำข้อต่อไปก็จะเกิดขึ้นกับโยมเองนะเรื่องสมาธิเรื่องฌานมันก็จะตามมา เบื้องต้นหัดอย่างนี้ก่อน หรือจะภาวนาแบบพุทโธสมัยมาเป็นเด็กมากับภาวนาพุทโธก็ได้แต่อย่าให้พุทโธมันหลุด ถ้าพุทโธหลุดก็เป็นอย่างอื่นเลยอย่างเงี้ยเอาแค่ลมนี่แหละ หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยให้มันรู้ชัด นะแต่มาว่าก็เพียงพอแล้ว เพราะมีบาลี เตือนไว้ว่ากล่าวไว้ว่าภิกษุเจริญอานาปานสติ รู้สึกตัวทั่วพร้อมเพียงแค่สูดลมหายใจเข้า และหายใจออก ก็เพียงพอต่อการตอบแทนบุญคุณข้าวของชาวเว้นแคว้นไง จะเปลือยกล่าวพยายทำให้มากกว่านี้เห็นไหม อันนี้เราก็มารักษาจิตด้วยการเจริญอานาปานสติ หรือสติปัฏฐานสี่นั่นเองนะ ทำมากๆทำบ่อยๆเราจะรักษาจิตที่ทุกข์ยากได้ เพราะพระเจ้าอานาปานสติเมื่อบุคคลเจริญให้มากก็ทำให้มาก รักก็ไม่รักเกลียดก็ไม่เกลียด นี่ไงเป็นอารมณ์ที่ สุดยอดแล้ว ปัจจุบันเราตกอยู่ในอารมณ์รักกับอารมณ์เกลียดนี่แหละ มันก็เลยได้ สิ่งที่ไม่ดีนะ วิธีกระจัดอารมณ์ของจิตก็คือทิ้งให้เร็วแล้วก็มาอยู่กับลม อยู่กับกายของเรานี้นะ นั่นเรื่องของคนอื่นอย่าไปหาทุกข์กับคนอื่นมาก นะเพราะชีวิตเราไม่ใช่จะมีมากมายเดี๋ยวเราก็ต้องตายอย่างเงี้ย ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจวันนี้มีหน้าใหม่ๆมา สองท่านด้วยกันนะ ก็ มา รับชมมารับฟังก็ขอโมทนา ถ้าเห็นว่าธรรมะที่อาตมา ได้นำมากล่าวซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎก มีอยู่สองค่ายสามค่ายด้วยกันจาก อริยสัจจากพระโอษฐ์ จากพุทธวจนะจากพระโอษฐ์หรือจากพระไตรปิฎกสยามรัฐนะ อันนี้ก็คือโยมไม่ต้องไปอ่านก็ฟังเป็นตอนเป็นตอน ก็จะได้เข้าใจเรื่องพระไตรปิฎกเรื่องธรรมะที่พระเจ้าทรงสอน สอนแก้เรื่องใจอย่างนี้แก้เรื่อง วาจาอย่างนี้แก้เรื่องกายอย่างนี้นะทำกายกรรม ให้สะอาดวาจาสะอาดใจสะอาดเมื่อเราทำได้อย่างนี้เราก็มีสุคติเป็นที่หวังอย่างเงี้ย อันนั้นมันมีเหตุ ถ้าเราสร้างเหตุไม่ดีเราจะบอกขอให้ไปเกิดที่ดีก็คงเป็นไปไม่ได้ เราจับไฟอยู่เราก็บอกขอให้มันเย็นก็คงเป็นไปไม่ได้ นะคนทำไม่ดีแล้วก็บอกคนนี้ทำดีก็คงเป็นไปไม่ได้ ความไม่ดีก็คือความไม่ดีความดีก็คือความดีนั่นแหละนะหลักหลักธรรมะก็สอนอย่างนี้นะฮะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดหกท่าน ตามรักษาจิตให้ดีนะถ้าเราไม่รักษาจิตดีก็เหมือนบ้าน ที่มุงบังไม่ดีมันก็ผุพังนั่นแหละ แต่ถ้าหากเรารักษาจิตดีบ้าน ก็ไม่ผุพัง หรือจะผุพังไปก็ผุพังแบบงดงาม พระองค์ใช้คำว่าทำกาละหรือตายแบบงดงาม ภาษาชาวบ้านตายแบบงดงามก็คือนอนหลับไป จิตก็ บริสุทธิ์กายก็ไม่บูดเน่าง่าย แต่ตรงกันข้ามคนที่จิตก็บูดเน่ากายก็ยิ่งเน่าเร็วอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยคนบางคน ได้ทำข้อนี้ตายไปอยู่ถึงเจ็ดวันสิบห้าวันกายยังอ่อนนิ่มอยู่ก็มีนะ ก็โยมไปศึกษาครูบาอาจารย์ที่เจริญ สมถภาวนามันดีเนี่ยกายของท่านก็ ไม่บูดไม่เน่าง่ายกายเป็นธาตุไปก็ยังมีนะ นั้นวิธีรักษากายรักษาวาจารักษาจิตของพุทธเจ้าทำอย่างนี้ นะ ให้เจริญ อานาปานสตินี่แหละจะช่วยรักษากายรักษาวาจารักษาจิต ให้อยู่ในทางงดงาม ขอโมทนาขอเจริญพร